ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้กำลังแล้วก็ให้พลังให้ความเชื่อของเราที่มีความเชื่อที่เพิ่มขึ้นแม้ว่าเราจะเผชิญกับอะไรนะคะวันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าความเชื่อบริสุทธิ์ที่สุดในยูดาห์บทที่1ข้อ20ท่านทั้งหลายผู้ที่เป็นที่รัก จงก่อสร้างตัวของท่านขึ้นบนความเชื่ออันบริสุทธิ์ยิ่งของท่านโดยการอธิษฐานด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ความเชื่อที่บริสุทธิ์ที่สุดเมื่อเราได้พบปะกับพระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อเราได้ยินพระวจนะของพระเจ้าที่เราได้ อ่านได้ศึกษาหรือฟังคำเทศนาในหนังสือโรมบทที่10ข้อที่17บอกเราชัดเจนว่า ความเชื่อเกิดขึ้นได้ก็เพราะการได้ยินและการได้ยินเกิดขึ้นได้ก็เพราะการประกาศพระวจนะคำของพระเจ้า ความเชื่อของเราจะได้รับการยกชูขึ้นเมื่อพระวิญญาณของพระเจ้าสอนพระวจนะคำของพระเจ้าต่อเราความเชื่อของเราจะเคลื่อนขึ้นสูงจากระดับเดิมไปสู่อีกระดับใหม่ที่สูงกว่าเดิม เมื่อความเชื่อของเราเคลื่อนขึ้นสูงความเชื่อของเราก็จะอยู่บนจุดสูงสุดณเวลานั้นนะคะคริสเตียนนะคะที่มีประสบการณ์กับความเชื่อที่เคลื่อนขึ้นสูงนะคะเราก็จะเห็นว่าการดำเนินชีวิตของเราก็จะสามารถที่จะเผชิญหลายสิ่งหลายอย่างที่มันท้าทาย ที่อยู่ในโลกใบนี้ไม่ได้บอกว่าเมื่อเราเป็นคริสเตียนมีความเชื่อที่สูงเราจะไม่เจอปัญหานะคะปัญหามันก็มีทุกวันปัญหามันก็เกิดขึ้นทุกวันปัญหามันก็ใหญ่ทุกวันแต่เราจะเคลื่อนการดำเนินชีวิตของเราที่มีความเชื่อที่เคลื่อนสูงขึ้นเพื่อความเชื่อของเรานั่นแหละจะทำให้เรา มีชัยเหลือล้นแล้วก็มีชัยชนะเหนืออุปสรรคปัญหาที่ใหญ่ๆเพราะเราไม่ได้เคลื่อนต่ำยิ่งเจอปัญหายิ่งต้องเคลื่อนสูงยิ่งเจออุปสรรคยิ่งต้องเคลื่อนสูงให้ความเชื่อของเราอยู่ในระดับที่สูงตลอดเวลาเป็นความเชื่อที่ไม่อยู่ในเกณฑ์ต่ำไม่อยู่ในระดับต่ำเป็นความเชื่อที่สูงสุดเพื่อเราจะสามารถที่จะเผชิญกับสิ่งเลวร้ายหรือว่าสิ่งที่ชั่วร้ายหรือปัญหาหรือวันที่ชั่วร้าย ในยูดาห์บทที่1ข้อ20ก็คือเมื่อเราไปถึงจุดนั้นความเชื่อของเราแทนที่จะถอยหลังเมื่อเจอปัญหา แต่ความเชื่อของเราก็ยิ่งเคลื่อนขึ้นระดับสูงพระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยเราในการที่จะเสริมสร้างสิ่งที่เหนือธรรมชาติดูเหมือนว่าเราจะไม่ผ่านดูเหมือนว่าปัญหามันก็ใหญ่แต่เมื่อความเชื่อของเรายิ่งใหญ่ อยู่ในจุดที่สูงสุดความเชื่อของเราจะเป็นความเชื่อที่ควบคุมสถานการณ์มารมันจะเคลื่อนหนักแรง แต่เมื่อเราเคลื่อนในความเชื่อที่รุนแรงมันไม่สามารถที่จะทำงานสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นความเชื่อที่ขั้นสูงก็คือความเชื่อที่มีการอธิษฐานในพระวิญญาณหรือในการพูดภาษาแปลกๆถ้าเราไม่ได้เคลื่อนแบบนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นสิ่งที่ประเดประดังเข้ามา เราไม่มีพลังไม่มีกำลังจะต่อกรกับมันได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจในเรื่องการอธิษฐานในฝ่ายวิญญาณว่ามีพลังมหาศาลเป็นการเคลื่อนในความเชื่อระดับสูงเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องพูดภาษาฝ่ายวิญญาณพูดภาษาแปลกๆอย่างสม่ำเสมอไม่ใช่เวลาเจอปัญหาแล้วเราก็หยุดทั้งการอธิษฐานความคิดหยุดทั้งการอธิษฐานฝ่ายวิญญาณหรือการพูดภาษาแปลกๆพระเจ้ารู้ว่าเราจะต้องเจอเหตุการณ์ด่วนเหตุการณ์ร้ายพระเจ้าจึงให้อาวุธที่ร้ายแรงกับเราให้เราเห็นคุณค่าในเรื่องการที่เราอธิษฐานในภาษาฝ่ายวิญญาณเพื่อความเชื่อของเราจะอยู่ในขั้นสูงสุดเพื่อความเชื่อของเราจะเป็นความเชื่อที่ อยู่ในระดับควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ถ้าเราไม่ได้พูดภาษาแปลกๆไม่ได้อธิษฐานในภาษาฝ่ายวิญญาณอย่างต่อเนื่องอย่างเอาจริงเอาจัง เชื่อเถอะเราก็ไม่สามารถที่จะเผชิญกับปัญหาต่างๆได้ พร้อมที่จะหมดสภาพพร้อมที่จะหมดแรงพร้อมที่จะหมดฤทธิ์หมดอำนาจ แต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้สอนเราในเรื่องนี้ผ่านพระวจนะคำของพระเจ้ามีความเชื่อระดับสูงสุดก็คือเราจำเป็นจะต้องอธิษฐานในมิติฝ่ายวิญญาณโดยพระวิญญาณอย่างต่อเนื่องแม้ว่าเราจะเผชิญอะไรก็แล้วแต่ภาษาฝ่ายวิญญาณการอธิษฐานเข้มข้นไปกับพระวิญญาณบริสุทธิ์บัพติศมาแช่ในพระวิญญาณเต็มเปี่ยมเต็มล้นด้วยพระวิญญาณชาร์จแบตอยู่เสมอด้วยภาษาฝ่ายวิญญาณ ยิ่งมีปัญหายิ่งต้องอธิษฐานยิ่งเจอขวากหนามมากมายยิ่งเจออุปสรรคต่างๆภาษาฝ่ายวิญญาณนี่แหละจะทำให้ความเชื่อของเราเป็นความเชื่อที่มีประสิทธิภาพมีประสิทธิผล ควบคุมบรรยากาศควบคุมสถานการณ์ดูเหมือนจะไม่รอดก็รอดดูเหมือนจะไม่ผ่านก็ผ่านดูเหมือนจะไม่ทะลุทะลวงก็ทะลุทะลวงเพราะฉะนั้นขอให้เราที่จะอย่าท้ออย่าถอยขอให้เราที่จะเข้าไปในมิติฝ่ายวิญญาณอธิษฐานในภาษาแปลกๆเหมือนยูดาห์ข้อที่20บอกกับเราให้ความเชื่อของเราไปอยู่ในจุดที่สูงสุด แทนที่เราจะถอยเมื่อเราเจอปัญหาแทนที่เราจะท้อแทนที่เราจะวางมือแทนที่เราจะลามือ <laughs> เราก็เคลื่อนลงต่ำแต่เมื่อเราอธิษฐานในภาษาฝ่ายวิญญาณมันเป็นการท้าทาย จะไม่มีคำว่าพ่ายแพ้จะไม่มีคำว่าถอยหลังจะไม่มีคำว่าจะใช้ชีวิตต่ำๆแต่เราจะใช้ชีวิตที่สูงกว่าเมื่อความเชื่อของเราทำงานสูงสุด ถ้าเราถอยก็หมายความว่าการดำเนินชีวิตของเราจะต่ำลงถ้าเราต้องการที่จะเคลื่อนไปในความเชื่อระดับสูงเราต้องพูดภาษาฝ่ายวิญญาณเราต้องเคลื่อนไปในมิติฝ่ายวิญญาณ พระเจ้าไม่แปลกใจที่เราเจอปัญหาแต่พระเจ้าแปลกใจที่เราไม่อธิษฐานในภาษาฝ่ายวิญญาณซึ่งเป็นอาวุธที่ร้ายแรงซึ่งเป็นอาวุธที่เสริมสร้าง ให้เราไปอยู่ในจุดที่มีความเชื่อที่สูงสุดฮาเลลูยาขอบพระคุณพระเจ้าที่พระวจนะคำของพระเจ้าในยูดาห์นะคะทำให้เราที่จะไปต่อเคลื่อนไปในจุดสูงสุดในความเชื่อของเรานี่คือการอธิษฐานในฝ่ายวิญญาณเมื่อเราอธิษฐานในภาษาแปลกๆหรือว่าโดยพระวิญญาณเรากำลังสร้างตัวตนของเราก่อร่างขึ้นโดยความเชื่อในระดับซึ่งเป็นระดับที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้นำชีวิตของเราไปแล้วก็เราจะพบตัวตนของเราทำให้เรานะคะมีการประพฤติมีการแสดงออกมีการปฏิบัติสิ่งต่างๆได้อย่างดียอดเยี่ยมจนคนมาถามว่าโอ้ปัญหาคุณเยอะขนาดนี้คุณทนได้ยังไงคุณอยู่ในสภาพแบบนี้มานานคุณทนได้ยังไงคุณผ่านปัญหานี้ได้อย่างไรภาษาฝ่ายวิญญาณ การเคลื่อนในระดับสูงไม่เพียงแต่ว่าการได้พูดแต่ว่ามันจะมีเชิงปฏิบัติมันจะมีการที่เราจะเห็นสิ่งต่างๆที่เราดำเนินไปที่เราเผชิญไปที่เราต่อสู้ไปนั้นมันจะมีผลที่ดียอดเยี่ยม มันจะมีคำตอบมันจะมีผลลัพธ์ไม่มีอำนาจใด จะมาต่อกรกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้หรือหยุดความเชื่อระดับสูงของเราได้ ยิ่งเราพูดภาษาแปลกๆมากไม่ใช่ธรรมดา มันเป็นการสร้างความสัมพันธ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะมีความสัมพันธ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์มากขึ้น นะ เพราะว่าเรากำลังพูดภาษาของพระองค์อยู่เรากำลังผูกพันกับพระวิญญาณเรากำลังสื่อสารกับพระวิญญาณพระวิญญาณเป็นใหญ่พระวิญญาณปกคลุมเหนือโลกใบนี้พระวิญญาณควบคุมทุกสถานการณ์ได้เพราะฉะนั้นคริสเตียนนะคะเราเป็นลูกของพระเจ้าเราจะ คิดถึงเรื่องนี้ เราจะตระหนักเรื่องนี้ในฟิลิปปีบทที่4ข้อที่13ข้าพเจ้ากำลังทำทุกสิ่งได้โดยพระคริสต์ก็คือโดยการเจิม โดยความเชื่อเพราะว่าถ้าพระเยซูคริสต์ไม่ได้อยู่กับเราไม่ได้เจิมเราไม่ได้แต่งตั้งเราไม่ได้ให้กำลังกับเราผ่านองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์โดยความเชื่อที่บริสุทธิ์โดยความเชื่อที่เราเคลื่อนไปโดยพระวิญญาณของพระเจ้าโดยการพูดภาษาฝ่ายวิญญาณเราจะไม่มีพลัง กำลังของเรามันก็หมดตั้งนานแล้วแต่ที่เราอยู่ได้เพราะว่ากำลังฝ่ายวิญญาณเราจึงสามารถที่จะพูดได้โดยการเจิมโดยพระวิญญาณเจิมเรา ข้าพเจ้าเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์เป็นผู้เสริมกำลังเราเรามีชีวิตอยู่ต่อได้และเราไม่ได้อยู่แบบทุลักทุเลแต่เราอยู่แบบผู้มีชัยชนะมารซาตานต่างหากที่มันจะพ่ายแพ้ยับเยินมารซาตานต่างหากที่มันจะเจ็บตัวเจ็บใจเจ็บกายแต่เราแม้ว่าเราจะเผชิญกับอะไรพระวิญญาณจะเยียวยารักษาพระวิญญาณจะเป็นกำลังพระวิญญาณจะเสริมสร้างเราใหม่ จิตใจที่ฟกช้ำดำเขียวพระเจ้าจะเยียวยารักษาเราหายอย่างฉับพลัน นี่คือการดำเนินชีวิตที่เรามีความสัมพันธ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เราให้พระวิญญาณเป็นใหญ่เพราะว่าเรามีการท้าทายเรามีศัตรูที่มองไม่เห็นเรามีปัญหาเรามีสิ่งที่เราจะต้องเผชิญเมื่อเราไปกับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะเราจะเห็นว่าเราเผชิญทุกสิ่งได้จริงๆขอพระเจ้าช่วยเราไม่ว่าจะเป็น1ยอห์นบทที่4ข้อที่4นะฮะ ท่านอัครทูตเปาโลยังกล่าวอีกว่าลูกทั้งหลายเอ่ยท่านเป็นฝ่ายพระเจ้าวันนี้เมื่อเราเจออะไรก็แล้วแต่ให้เราประกาศยืนยันว่าเราอยู่ฝ่ายพระเจ้าและได้ชนะเขาทั้งหลายเพราะว่าพระองค์ผู้ทรงสถิตอยู่ในท่านทั้งหลายเป็นใหญ่กว่าผู้นั้นที่อยู่ในโลกนะฮะในฐานะที่เราเป็นลูกของพระเจ้าเราต้องตื่นขึ้นและตระหนักว่าจริงๆแล้วมีพระเจ้ากำลัง อยู่ในเราเคลื่อนไหวในเราดำรงอยู่ภายในเรา พระเจ้าพระผู้สร้างผู้ทรงเป็นผู้ประทานชีวิตนิรันดร์นั้นกำลังอยู่ในเรา อยู่ในทุกอนูในตัวของเรากำลังปลุกเร้าวิญญาณของเราฤทธิเดชที่มีอยู่ภายในเราด้วยการที่เราสัมพันธ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ว่าเราจะเผชิญกับการท้าทายขนาดไหนนะคะก็ขออย่าให้เราที่จะหยุดการอธิษฐานในภาษาฝ่ายวิญญาณเราต้องกระตุ้นของประทานที่พระเจ้าอยู่ภายในเราผู้ทรงจัดเตรียมฤทธิเดชและความสามารถให้กับเราในการที่เราสัมพันธ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์การสื่อสารการใช้เวลาการพูดภาษาแปลกๆฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าจะก่อตัวขึ้นภายในเราแล้วก็มีอำนาจเหนือทุกสถานการณ์อย่าท้ออย่าถอยเมื่อเราเจอสถานการณ์ที่ร้ายๆยังมีอาวุธอีกหนึ่งที่ร้ายแรงต่อผีมารซาตาน แล้วก็เสริมสร้างชีวิตของเราเมื่อเราใช้เวลาในการพูดภาษาแปลกๆพูดให้สิ่งที่เราไม่สามารถที่จะเผชิญกับมันได้แต่พระวิญญาณสามารถควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ไม่เพียงแต่เราจะพูดไม่กี่นาทีแต่เราจะต้องพูดจนเป็นชีวิตจิตใจจิตวิญญาณของเรา และเราก็จะเห็นว่าเราจะปลุกพลังแห่งสวรรค์ขึ้นมาภายในตัวเรา เราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เราจะเห็นฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่พระเจ้าต้องการที่จะให้เราทำ หรือฤทธิ์เดชของพระเจ้าจะทำงานผ่านชีวิตของเราแน่นอน เราจะพูดจนกระทั่งชีวิตของเราเต็มล้นไปด้วยฤทธิ์เดช จนกระทั่งเรามีความสามารถที่จะมุ่งไปข้างหน้า และเผชิญกับโลกที่อันตรายกับโลกที่เลวร้าย กับโลกแห่งการปั่นป่วน กับโลกกำลังเดือดด้วยฤทธิ์เดชฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่ทำงานอยู่ภายในเรา เพื่อเราจะเขาเรียกว่าก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ตามที่เราต้องการตามที่เราปรารถนา เพราะฉะนั้นอาวุธที่ร้ายแรงเราก็ทำให้เราชนะเสมอทำให้เราได้เห็นการอัศจรรย์เมื่อเราอธิษฐานอย่างต่อเนื่องโดยภาษาฝ่ายวิญญาณ อย่าหยุด แม้ว่าเจอปัญหาก็อย่าหยุด เราต้องอธิษฐานสุดท้ายนี้นะคะนะมีตัวอย่างก็คือว่าผู้ชายคนหนึ่งเขาพูดภาษาแปลกๆก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพ เมื่อเขาพูดภาษาแปลกๆนานนานจนชนิดที่ว่าแขนของเขาที่ผิดปกติที่สั้นกว่าปกติมันเหยียดออก เมื่อเราเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราอธิษฐานภาษาแปลกๆอย่างต่อเนื่อง ผู้ชายคนนี้เขาเหยียดแขนของเขาทั้งสองข้างได้ นี่คือฤทธิเดชในการพูดภาษาแปลกๆ เราจะได้รับการปลดปล่อย ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เราจะไม่หยุด ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระเจ้าอวยพรเราที่เราจะเข้าใจในเรื่องการปลดปล่อยฤทธิอำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ภายในเรา พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าให้เราที่จะเข้าไปในความเชื่อระดับสูง คือการที่เราใช้เวลากับภาษาฝ่ายวิญญาณการอธิษฐานในฝ่ายวิญญาณไม่เพียงแต่การอธิษฐานในภาษาความคิดและภาษาคำพูดของเรา ความเข้าใจของเรา แต่เราจะไปมากกว่านั้น แล้วก็ในการที่เราจะเคลื่อนไปโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ จนเราเห็นบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น การอัศจรรย์หมายสำคัญจะเกิดขึ้น ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะไม่ท้อไม่ถอย แม้ว่าเราเผชิญอะไรเราขอบคุณพระเจ้าที่เรามีช่องทางหรือมีอาวุธที่ร้ายแรงมากกว่านั้น เมื่อเรามีความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณจะเสริมสร้างความเชื่อของเราอย่างสูงสุด แล้วก็ให้เรามีชีวิตที่แตกต่างจากเดิม หรือเราเผชิญกับปัญหาเผชิญกับทุกสิ่งได้ เราเห็นพระสิริของพระเจ้าที่อยู่ในตัวตนของเราหรืออยู่ในบรรยากาศที่เราไม่เคยเห็น เราจะได้รับเราจะได้เรียนรู้ นี่คือประโยชน์ที่เราจะได้รับจากการพูดภาษาฝ่ายวิญญาณจากฤทธิเดชที่พระเจ้าประทานให้กับเราที่เหนือธรรมชาติ คือภาษาฝ่ายวิญญาณ เราขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เจ้าอวยพรค่ะ
เอเมนค่ะ
อาเมน
พระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะคะพระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
ค่ะ พี่น้องทุกท่านค่ะ
ชาโลมชาโลมค่ะ
สวัสดีผู้สวยจ้า
ค่ะ